เออบางคนเนี่ยนะครับมันก็ เจอกันเมื่อ สามสี่ปีสี่ห้าปีที่แล้ว บางทีเขาก็ลำบาก เขาก็จะไม่มีอยู่มีกินเหมือนกัน แต่เจอกัน สี่ห้าปีมาเจอกันโอ้โหบางทีก็ไปนู่นเลย ลิบเลย เพราะอะไร เพราะคนน่ะถ้ามันไม่ท้อสักอย่างเนี่ย มันไม่คิด น้อยอกน้อยใจมันไม่คิดเรื่องไอ้ คิดลบกับตัวเองอ่ะคิดทุกอย่าง เอ้ยเราทำไมห่วยอย่างนี้เราทำไมทำนู่นไม่ได้เหมือนไอ้นั่นเหมือนไอ้ เนี่ย มันเป็นตัวคิดลบ บางทีตัวเองยังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรมัวไปคิดเรื่องคนอื่นนะไม่ต้องคิดเรื่องคนอื่นเราคิดเรื่องตัวเอง พรุ่งนี้เราจะเอาเงินมาจากไหนมาซื้อของมากินมาซื้อกับข้าวมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย เราคิดกับตัว ตัวเราเนี่ยไม่ต้องไปสนใจหรอก ชาวบ้านชาวช่องเพราะชาวบ้านชาวช่องเขาเวลาเราจนเขาก็ไม่ให้เรากินหรอกให้เราใช้หรอกไปกู้ไปยืมเขายังไม่ให้กู้ให้ยืมเลยต้องดูตัวเรา อย่าไปกังวลเรื่องคนอื่นใครจะว่าอะไรช่างมันแต่เวลามันจนหนัก สารพัดแหละเขาก็บอกกูบอกมึงแล้วไอ้นี่ฮะมันเป็นอย่างนี้ตลอดถ้าเรา ไม่ไม่สนใจกับคนที่เขาว่า เรามาทำของเราให้ดีนะ มันไม่ได้มันไม่ได้ยากอะไรหรอก เพราะว่าหนึ่ง เราจะไปสนใจอะไรคนอื่นที่เขาไม่เคยให้กำลังใจเรา เรามาให้กำลังใจตัวเองดีกว่าเพราะว่า ตัวเราเนี่ย ต้องกินต้องใช้ต้องอะไรไม่มีใครรู้หรอกแต่มัวแต่ไปฟังจากชาวบ้านเนี่ย เราไม่ได้ทำงานไปไหนเขาก็ดูถูกเหยียดหยาม ไปไหนก็บอกเฮ้ยนี่ มึงทำงานอะไรวะโอ้ยห่วยมาก ผมเคยเจอมาหมดแล้วชีวิตบัดซบแบบนี้ แต่ผมไม่เคยตื่นเต้นเลย ผมคิดว่า วันนี้ผมจะไปหาเงินไหนมาเลี้ยงลูกผมดีกว่าอ่าไปซื้อวัวซื้อควาย บนโคกบนนา มาขายได้ไปขายตามไอ้ไอ้ไอ้ตลาดวัวควายผมก็ทำมาแล้ว ได้สามร้อยห้าร้อยวันเออเนี่ยพรุ่งนี้เรามีกินแล้วเว้ย แล้วสุดท้ายเนี่ยถ้าเรา คิดบวกแล้วก็สู้กับมันกับชีวิตเราไม่ต้องไปสนใจโลกภายนอก เพราะเวลาจนเนี่ยมันไม่มีใครหรอกมาสรรเสริญเรา แต่เวลาถ้าเรา ทำไปทำมาเราก็จะมีลู่ทาง สุดท้าย เราก็รวยได้